วิธีการชำระเงินเพื่อสั่งซื้อผลิตภัณฑ์และสมัครเป็นนักธุรกิจ A4S ทุกท่านสามารถชำระผ่านบัญชีชื่อ บริษัท A4S Can Corporation จำกัด บัญชีธนาคารกสิกรไทย 014 297 543 2 บัญชีธนาคารกรุงไทย 053 009 878 4 แล้วส่งหลักฐานการโอนมาที่ Line Official Account @a4s.global ซึ่งเป็นบัญชีทางการของบริษัท ไม่ควรโอนเงินให้แก่บุคคล ไม่ว่าจะเป็นนักธุรกิจด้วยกันเอง หรือพนักงานบริษัท เพื่อฝากทำรายการต่างๆ เพราะอาจเกิดความสับสน หรือลืมทำรายการให้ และยากต่อการตรวจสอบ จนนำมาสู่ความเข้าใจผิดกัน และเกิดความเสียหายได้ เช่น สั่งซื้อแล้วไม่ได้รับของ และไม่ได้รับคะแนน ดังนั้น ควรชำระเงินผ่านช่องทางของบริษัทเท่านั้น บริษัท A4S สนับสนุนให้ทุกท่านทำธุรกิจและซื้อสินค้าอย่างสมเหตุสมผล ทางบริษัทไม่มีนโยบายให้กักตุนสินค้าจำนวนมากเกินความจำเป็น หรือใช้เงินจำนวนมากซื้อสินค้าเพื่อขึ้นตำแหน่ง เพราะเราเชื่อว่าความสำเร็จมาจากความรู้ ความพยายาม และการทำธุรกิจที่ถูกต้องเท่านั้น หากต้องการข้อมูลเพิ่มเติม หรือความช่วยเหลือเกี่ยวกับการสั่งซื้อสินค้า การลงคะแนน โพยอด หรือแจงยอด สามารถติดต่อที่แผนกเคาน์เตอร์เซอร์วิสของ A4S ได้ที่ Line @a4s.global.